ครับวันนี้ มี solar charger ตัวหนึ่งนะ เป็น charger controller ค่ายเหลือง รุ่น STH 1230 ผมซื้อมาใช้ทีแรกผมก็ยังสงสัยว่า ผมจะนำมาใช้ ชาร์จแบตเตอรี่ NMC 3.7 คูณ3 3ก้อนนะ ได้หรือเปล่าก็ไม่มั่นใจ แต่ว่า ก็มาทดสอบดูนะ เนื่องจากว่ามันมีตัวนี้นะ การตั้งโวลต์ชาร์จของ PV อ่ะ มันไม่สามารถ ตั้งได้ต่ำกว่านี้นะตามคำแนะนำของ แบตเตอรี่ NMC ที่เราชาร์จเนี่ย คือคำแนะนำเขาคือ3ก้อนรวมกันแล้วมันได้ สูงสุดชาร์จไม่เกิน 12.6 โวลต์หรือ 12.6 กว่าๆเป็นเศษอะนะ แต่ว่าตัว MPPT ตัวเนี้ย มันลงได้แค่ 13 โวลต์ มันไม่สามารถลงได้น้อยกว่านี้ ก็สรุปก็คือผมก็ตั้งเซตไว้เท่านี้แหละ แล้วให้ตัว กล่อง control น่ะ control charger ชาร์จอยู่ที่ 13 โวลต์ตลอด ทีนี้ เขาจะทำงานร่วมกับ Battery Management System นะ ตัว BMS ที่ควบคุมการชาร์จไม่เกิน 12.7 โวลต์ ถ้าเกิน BMS ก็จะตัดการชาร์จนะก็คือจะไม่มีโวลต์เข้าไปชาร์จ ทำให้ ตัวแรงดัน PV อ่ะมันกลับมาโชว์ผมใช้ แผง PV 170 วัตต์ 18 โวลต์ ในระบบ 12 โวลต์ไม่ได้ประมาณสัก 20 กว่ามั้ง Open ตัวนี้มันก็จะโชว์อยู่ที่ตอนนี้มันตัดชาร์จไปแล้วนะเนื่องจากแบตเตอรี่มันเต็มที่ 12.7 โวลต์ แล้ว ตัวโวลต์ของ PV มันมา 21 กระแสไม่มีไหลแล้วนะก็คือไม่ชาร์จ แต่ว่าตัว Control Charger เองอ่ะยังกระพริบเป็นการชาร์จอยู่ แต่ไม่มีกระแสไหลเข้าที่ตัวแบตเตอรี่แล้ว ถ้าสมมติว่ามัน มีการชาร์จอยู่อ่ะ ตัวอินเวอร์เตอร์ไม่ใช่ตัว Control Charger ก็จะขึ้นแอมป์ตัวนี้มาโชว์อยู่แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้ว เท่ากับว่า MPPT พยายามจะชาร์จแต่ BMS หยุดการชาร์จไปแล้ว ก็คือแรงดันเขาถึงพิกัดสูงสุดที่จะชาร์จกับ 3S BMS เป็น 3S นะ NMC 3S มันก็อยู่ที่ 12.7 โวลต์สูงสุดไม่เกินนี้ แต่ว่ามันยังมีกระแสไหลเข้าไปกระตุ้นเช็คว่ามันเกินแล้วนะแต่ไม่ยอมชาร์จ มันจะหยุดการชาร์จชั่วคราว จนกว่าแรงดันมันจะต่ำลงมาถ้าต่ำลงมามันก็ชาร์จกลับเข้าไปใหม่ ทีนี้ ตัว PV ที่กำหนดให้ไว้ 13 โวลต์นะมันจะสูงกว่าแรงดันแบตเตอรี่อยู่แค่ 0.3 โวลต์นะครับก็คือมันน่าจะผ่านนะสำหรับการนำ MPPT Charger ตัวนี้มาชาร์จแบตเตอรี่ NMC ซึ่ง หากใครมีคำแนะนำ ช่วยแนะนำให้หน่อยว่ามันผิดมันถูกยังไงก็คืออันนี้คือเอามาทดลอง ตอนนี้เดี๋ยวผมมี ตัว มอนิเตอร์ของ แบตเตอรี่ ตอนนี้นะ แบตเตอรี่มอนิเตอร์โชว์อยู่ที่ เดี๋ยวผมหาโฟกัสก่อน 12.7 โวลต์มีการชาร์จอยู่ประมาณ 1.6 แอมป์ แล้วก็ ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะคือมันเหมือนมันเป็นกระตุ้นเหมือนกับ เป็นช่วงแบตเต็มอ่ะเหมือนกับ charger ทั่วไปเวลามันเต็มแล้วมันก็กระตุ้นมาทีละหน่อยละหน่อยละหน่อยนะ ก็จะประมาณนี้ ก็เลย คาดว่า ตัว charger ตัวเนี้ย มันสามารถ ชาร์จแบตเตอรี่ NMC ได้ แต่ต้องมีแบตเตอรี่ management ตัว BMS ที่มัน protection ดีๆอ่ะเอามาใช้ร่วม ไม่งั้นอาจจะทำให้แบตเตอรี่มันเสียเนื่องจากว่ามันไม่สามารถลดแรงดัน ให้ลงมาชาร์จต่ำกว่านี้ได้ เดี๋ยวผมตอนนี้ผมใช้ อินเวอร์เตอร์ตัวหนึ่งนะ มาดึงไฟจากแบตเตอรี่ออกหน่อย เปิดพัดลม น่าจะไม่รู้ มันกลับเข้าไปชาร์จใหม่ เห็นแล้วนะพอดีผมกระตุ้นให้มันกลับมาชาร์จอีกรอบหนึ่งด้วยการ ดึงไฟออกจากตัวแบตเตอรี่ ด้วยการใช้พัดลมตัวเนี้ย ตัวหนึ่งแล้วก็อินเวอร์เตอร์ เซลล์ segment น่าจะทำให้มองไม่ชัด มันก็กลับมาชาร์จอีกทีนี้เดี๋ยวผมปิดอินเวอร์เตอร์ก่อน แล้วก็ให้ตัว Control Charger มันจัดการตัวมันเอง เดี๋ยวมันก็จะหยุด การชาร์จ อีกทีเมื่อแรงดันมันโชว์ว่าตัวเอง มีแรงดันสูง มากพอจน BMS ตัดระบบไปแล้ว แต่ถ้าถูกดึงออกไปเมื่อไหร่มันก็กลับมาชาร์จใหม่อีกทีหนึ่ง ก็ สำหรับใครที่ยังสงสัยและผล การทดสอบตัวนี้น่าจะช่วยให้ ตัดสินใจซื้อไอ้ MPPT ตัวนี้มาใช้นะเนื่องจากว่ามันไม่แพงมาก ผมใช้กับ 12 โวลต์ ถ้าใครจะลอง ชาร์จแบต NMC ก็ลองทดสอบดูได้ครับผลประมาณนี้นะ ขอบคุณครับ